ตะลุยข่าวอบจ
ตะลุยข่าวอบจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันแพรวพันธ์ยมสอนค่ะ
ดิฉันกิ๊กสมฤทัยรัตนเพชรค่ะ
พบกับเราอีกแล้วนะคะ นี่น่าจะเป็นครั้งที่ 3 แล
สาม้แล้ว
วนะคะ ก็วันนี้เราสองคนอยู่ที่ไหนคะน้องกิ๊ก
อยู่กันที่ตำบลหาดกรวดค่ะ
อ่า
ในพื้นที่ตำบลหาดกรวดนะคะ แล้ววันนี้เราจะพา ทุกท่านนะคะ ไปรับชมนะคะ การดำเนินงานของกองช่างอบจอุตรดิตถ์กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมการทำงานของอบจอุตรดิตถ์นะคะ
ค่ะ
ทุกท่านต้องช่วยกันกดไลค์กดไลค์แล้วก็
กดไลค์กดแชร์
ใช่แล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้เพื่อนๆใน Facebook ของทุกท่านนะคะ จะได้มารับชมการสดๆเลยนะคะ ณพื้นที่จริงเลยค่ะว่าอบจอุตรดิตถ์นะคะ
ใช่ค่ะ
มีการดำเนินงานอย่างไรเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่าเพื่อหน่วยงานนะคะ เพราะว่าที่นี่คือพื้นที่ของเทศบาลตำบลหาดกรวดนะคะ
ใช่ค่ะ ตำบล หาดกรวดใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เช่นเคยใช่ไหมคะน้องกิ๊กเรามีแขกพิเศษใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เป็นพี่ มรุตนะคะ
มารุตนะคะ
คนเดิมของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกเลยว่านี่คือพระเอกของเราเลยนะคะเพราะว่าเราทำตะลุยข่าวอบจมาถึง
ใช่
EP ที่ 3 แล้วนะคะ พี่มรุตก็เป็นพระเอกครั้งที่ 3 ของเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ารอบหน้าอาจจะเป็นท่านอื่น ๆ หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไงก็ทุกท่านต้องคอยติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เราไปพบกับพี่มรุตก่อนเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ นี่นะคะ แค่ยืนยังหล่อทุกท่านด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้พี่มรุตค่ะก่อนจะไปชมงานอบจนี่ถามความรู้สึกหน่อยค่ะ พบกับน้องๆอีกแล้ว
<laughs> รู้สึกตื่นเต้นเดี๋ยวจะทำท่าอะไรนะ
ทำท่าตะลุยข่าว
ตะลุยข่าวอบจ
อันนี้น่าจะทำได้แล้วไหมคะเป๊ะแล้วนะรอบนี้เป๊ะแน่นอน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่กองช่างอันนี้โดยฝ่ายเครื่องจักรกลเองโดยตรงนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นการขั้นตอนเบื้องต้นในการเตรียมงานการเจาะบ่อบาดาลนะครับ
อืม
วัตถุประสงค์ตัวนี้คือหลักๆ คือเราจะเจาะทดสอบเพื่อหาปริมาณน้ำก่อน
ค่ะ
ถ้าได้น้ำปริมาณที่เพียงพอที่จะทำประปาขนาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติว่าได้ถึง10ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้เป็นประปาขนาดใหญ่ หรือเป็นขนาดกลางขนาดเล็กตามลำดับนะครับ
อ่า
ก็คือวันนี้คือเพิ่งเริ่มงานเป็นวันแรกนะครับ เพิ่งทำบ่อน้ำซึ่งน้ำตัวนี้วัตถุประสงค์เขาคือเพื่อไปเลี้ยงหัวเจาะน้ำตัวนี้จะวน นะครับ เครื่องจักรที่ใช้ก็จะมีทั้งรถเจาะรถน้ำนะครับ
ค่ะ
ก็ น้ำขั้นตอนแรกแต่ถ้าไม่งั้นเวลาเราเจาะเนี่ยหัวเจาะมันจะตัน
อ๋ออืม
เพื่อการเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพนักงานกำลังจะเริ่มละ
ก็คือพี่ๆนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทีมจากกองช่างเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมเจาะน้ำบาดาล
อันนี้คือเขาเจาะจากตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วน้ำที่ออกมาคือจากตรงนั้นไหมคะ
ไม่ตรงนี้ที่เราจะเจาะอยู่นี่นะฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นน้ำสำหรับ วน
อ๋อ
เป็นบ่อพักน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่า อันนั้นผงเคมีที่ไปทำให้ป้องกันการพังทลายของดินนะครับเวลาเราเจาะ
เดี๋ยวเราพาเดินไปดูด้วยแล้วกันนะคะพี่มรุต
ครับ
ค่ะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการขุดเจาะนะคะในส่วนนี้ ในส่วนนี้จะเป็นการขุดเจาะใช่ไหมคะพี่มรุต
อันนี้เป็นขั้นตอนเริ่มแรกเลยฮะการเจาะน้ำ
ค่ะ และอย่างท่อ
กระบวนการ
ท่อนั้นอาจจะเป็นท่อมาจากรถน้ำเพื่อมาเติม
อ๋อ
และ
เข้าไป
ใช่แล้วก็ไอ้ท่อตัวนั้นเข้าเครื่องเจาะ เห็นไหมฮะจะมีท่อสองท่อเนี่ย
อ๋อแบบนี้
ถ้าไม่งั้นหัวมันก็ไปต่อไม่ได้
อ๋อ
เพื่อเป็นการไล่โคลนออกเวลาเราเจาะ แล้วก็จะมีคนวิทยาศาสตร์ถ้าได้ระดับหนึ่งเนี่ยตัวเนี้ยจะลงไปเคลือบ
ค่ะ
เพราะชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นดินอยู่มันจะทำให้ดินพังลงมา ในบ่อเจาะเราเลยต้องมีตัวนี้เข้าไปผสม ครับ
โอ้เชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่เคยเห็นในส่วนของการทำงานของอบจแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยรายการตะลุยข่าวอบจเนี่ยพามาถึงที่เลยนะคะ
นี่ค่ะอบจ
ก็จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานขุดเจาะน้ำบาดาลนะคะ ไม่ได้ง่าย ๆเลยนะคะพี่มรุตเราต้องผ่านขั้นตอนการหลากหลายมากนะคะแล้วก็ยังต้องมีเจ้าหน้าที่นะคะ พี่ๆทีมงานกองช่างอีกหลายท่านเลยนะคะ งานถึงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ค่ะ
พี่มรุต ในส่วนนั้นนี่จะไปยังไงต่อคะ
น้ำตัวนั้นจะวนเข้าเครื่องเจาะที่เราเห็นน้ำผุดตรงเนี้ยก็คือน้ำตัวนั้นวนมานะครับเป็นการไล่แล้วก็จะวนไปวนอย่างเงี้ยน้ำก็จะวนอยู่ตลอดโดยเราต้องมีรถน้ำคอยเติมแต่ถ้าระดับน้ำที่คงที่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องใช้รถน้ำแต่ตอนเนี้ยเราเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
น้ำปริมาณน้ำยังไม่เพียงพอ สำหรับผู้ที่สนใจจะเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับก็จะมี ขั้นตอนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นของกลุ่มผู้ใช้น้ำเองหรือ หน่วยงานราชการนะครับ
ค่ะ
ก็ทำหนังสือไปขออนุญาตเสร็จแล้วก็ทำ MOU กับอบจ. เราอ่ะจะมีหน้าที่ไปขุดเจาะให้โดยผู้ขออย่างสมมติกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็จะเป็นผู้ออก ค่าใช้จ่ายโดยซื้อวัสดุ แต่ น้ำมันกับรถเนี่ยจะเป็นของเราเองนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็งานของอบจเป็นผู้ออก แต่ถ้าท้องถิ่นอื่นที่ขอความอนุเคราะห์เราเนี่ยจะเป็นผู้ออกแบบวัสดุท่อที่จะฝังโดย submerse อะไรเงี้ยพวกที่สำหรับการใช้สูบน้ำอ่ะ เจ้าของพื้นที่ต้องเป็นคนออกเองโดยประมาณนะครับ
อันนี้ หนูสงสัยอะค่ะว่ากระบวนการการทำงานอันนี้คือต้องเจาะไปใช่ไหมถึงจะมีน้ำ ออกมาประปาน้ำถูกไหมคะ
ใช่ ถ้าเราเจอน้ำเนี่ยน้ำก็จะผุดขึ้นมา
อ่า
สีก็จะเปลี่ยนจากสีนี้ก็จะเป็นน้ำใสขึ้นมานะครับอันนี้ตัวก้านจอละหนึ่งก้านมีความยาวที่6 เมตร แล้วหลังจากเนี้ยเราจะเก็บมาทุก1 เม็ด เก็บตัวอย่างหินชั้นหินชั้นดินเนี่ยแต่ละเม็ดมาเก็บไว้ เพื่อจะดู ถ้าช่างชุดที่เขาเจาะเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์เขาจะรู้ว่าถ้าเจอชั้นหินเนี่ยจะรู้ว่าไปประมาณเนี้ยจะเจอน้ำอะไรเงี้ยฮะหินจะมีสีที่แตกต่างกันไป ถ้าเจอหินออกเขียวเนี่ยก็คือว่าใกล้ใกล้ที่ได้น้ำแล้วครับ
ตัวสีดิน ค่ะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีเครื่องรีซีฟมาสำรวจก่อนว่า บริเวณเนี้ยจะให้น้ำประมาณที่กี่เมตร เป็นการประมาณเบื้องต้น
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวแพลวถามแบบสงสัยเลย แล้วเราเนี่ยทำบ่อบาดาลเนี่ยนะคะทำไปเพื่ออะไรคะเราสมมติว่าเราสามารถนำไปอุปโภคได้ไหม หรือว่าเราเอาไปบริโภคได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะใช้ทำในส่วนไหนถึงเราจะนำไปพัฒนาต่อได้สำหรับหน่วยงานที่ขอเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับหน่วยงานอ่ะโดยปกติแล้วว่าถ้าเราได้น้ำเนี่ยก็ต้องถ้าจะเอาไปใช้ดื่มต้องนำน้ำเนี่ยไปทดสอบก่อน
ค่ะ อ๋อ
ว่ามีความสะอาดขนาดไหนนะครับแต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าใช้เป็นน้ำใช้เฉยๆเป็นบริโภคเฉยๆก็สามารถใช้ได้เลย
ค่ะ
อ๋อ
ว่า ไอตัวเจาะเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ทดสอบเนี่ยบางทีมันอาจจะมีสารตกค้าง
ค่ะ
เนี่ยถ้าไปทำประปาเนี่ยถ้าเป็นน้ำใช้โดยทั่วไปนะอาจจะมีน้ำสนิมอะไรเงี้ยฮะก็คือเป็นชั้นตกตะกอนเราแต่ถ้าจะไปน้ำดื่มมันต้องส่งทดสอบแต่ขั้นตอนการเจาะจริงๆเนี่ยเขาก็เข้าไปส่งทดสอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือสรุปง่ายๆเลยว่าการที่เราทำบ่อบาดาลเนี่ยหรือว่าเราอ่ะสามารถนำน้ำไปใช้อุปโภคได้เลย ก็คืออยากไปทำการเกษตรนะคะ หรือว่านำไปใช้อุปโภค ทำความสะอาดต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยคะแล้วก็เราสามารถทำอุปโภคได้ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการนำไปดื่มเนี่ยเราต้องมีผ่านการคัดกรอง มีผ่านการกรองน้ำเพื่อที่จะได้มีน้ำที่สะอาดปลอดภัยถูกต้องไหมคะพี่มรุตอ๋อนี่ก็คือเป็นการทำงานหลักๆของอบจอุตรดิตถ์เลยนะคะน้องกิ๊กเพิ่มเติมไหมคะ
หนูสงสัยหลายจุดอยู่นะคะเพราะว่าหนูก็กำลังพิจารณาว่าหนูจะถามอะไรดีเพราะว่าหนูเห็นแบบตรงเนี้ย น้ำมีการลดลงไปด้วยนะก็คือดูดไปใน
อ๋อ
เพราะว่า
เครื่องนี้ถูกไหมคะ
เราเวลาเราเจาะไปความลึก
อ๋อ
ใช่ไหมความลึกน้ำก็ต้องลงไปแทนที่
อืม
ในตัวที่เราเจาะน้ำก็จะหายไปเรื่อยเราถึงต้องมีรถน้ำคอยเติมเรื่อยๆไงฮะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็ดูดเข้าไปตรงนี้
ครับ
ลงมา
ก็คือมีทั้งรถเจาะแล้วก็มีรถน้ำนะคะจะมีแค่รถเจาะอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราต้องการน้ำที่จะไปเติมในบ่อเรื่อยๆนะคะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของการทำงานบ่อบาดาลนั่นเองนะคะขุดเจาะบ่อบาดาลค่ะพี่มนุษย์คะเราอยากให้ฝากในเรื่องของ
เจาะ น้ำด้วย ใช่ค่ะ ขั้นตอน
การขอใช้บริการ
การขอ อ่า
ขุดเจาะบ่อบาดาลของอบจอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับขั้นตอนจริงๆอ่ะถ้าเป็นบ่อเกษตรนะครับก็คือนำสำเนาที่ดินสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านนะครับไปขออนุญาตกับกรมทรัพยากรน้ำก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับถ้าได้ใบอนุญาตแล้วก็เนี่ย ผ่านอบท เหมือนเดิมนะครับ ผ่านอบทที่เราสังอยู่พื้นที่เราอยู่
อืม
อ่า
อาจจะเป็นอบตหรือเทศบาลนะครับ แล้วก็นำทำเรื่องมาที่อบจ แล้วเราก็จะทำแผนออกเจาะบ่อบาดาลให้
อ่า
โดยถ้าเป็นบ่อเกษตรบ่อเกษตรเนี่ยก็คือต้องมีกลุ่มอย่างน้อยสัก3คนสามครอบครัวที่ใช้ด้วยกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นของเกษตรกรทั้งหมด
อื
โดยอบจจะเป็นเครื่องจักรให้
ม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นบ่อของ บางหมู่บ้านของอบตของเทศบาล
ค่ะ
อันเนี้ยเราจะทำ MOU กัน
อืม
โดยอบจออกค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าไปเลี้ยงเครื่องจักร โดยเทศบาลหรืออบทนั้นๆหรือหน่วยงานนั้นอ่ะออกค่าวัสดุ อาจจะมีพวกกรวดหินใช่ไหมฮะแล้วก็พวกท่อพวก submerse อะไรพวกเนี้ยโดยพนักงานเราจะเป็นคนลงให้
ค่ะ
พร้อมที่จะใช้งานได้เลย
อ่า อ๋อก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะการดำเนินงานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะกับเหมือนทางถนนเหมือนกันเนาะที่เราต้องมีการผ่านในส่วนของอบตเทศบาลในเขตพื้นที่ที่ท่านอยู่นะคะแต่แค่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ทำเพื่อส่วนตัวการเกษตรส่วนตัวหรือเป็นการหมู่บ้านเล็กๆกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะดำเนินการขอนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยค่ะก็ต้อง ขอสามารถขอได้เลยแล้วอบจก็จะเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็ดำเนินการให้ใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้นะคะได้ความรู้ที่หลากหลายมากเลยส่วนแพลวเองนี่ก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็ต้องนำข้อมูลอย่างนี้ไปประชาสัมพันธ์ต่อเหมือนกันนะคะนี่พี่มรุต
ใช่ค่ะ
EP หน้าเราจะเจอกันอีกไหมคะเนี่ย
คาดว่าน่าจะเจออีกนะเพราะว่าจะมีงาน
ต้องได้เจอแล้วค่ะต้องได้เจอกันเลย
เดี๋ยวมีงานถนนรีไซเคิลอีก
โอ้
อ๋อ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการ รีไซเคิลจริงๆการปั่นการผสม
อืม
วัสดุเดิมกับวัสดุใหม่เข้าด้วยกัน
ค่ะ อืม
ครับผมอาจจะมีขั้นตอนนั้นอาจจะถ้าคนไม่เคยเห็นก็ดูจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง
โอเคค่ะและสำหรับวันนี้เราก็ ขอฝากรายการเนาะ
ค่ะ ได
ตะลุยข่าวอบจของเรานะคะไว้
้
ให้ทุกท่านนะคะได้กดติดตามรับชมกันนะคะในสัปดาห์หน้า
ใช่ค่ะอย่างที่
เราจะมี
พี่มารุตบอกเลยนะคะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราได้ไปชมอย่างแน่นอนว่าเป็นการ อะไรนะคะภาษาอังกฤษ
ถนน
รีไซเคิล
ถนนอะไรคะ
รีไซเคิล
รีไซเคิล
รีไซเคิลนะคะ
ชื่อยาวกว่านี้
อ๋อ
กิ้ง
เราก็เอาย่อๆไปก่อนเป็นรีไซเคิลนะคะรอบหน้าเราจะได้ไปดูอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่รอบหน้าค่ะทุกท่านถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็มาทำท่าตะลุยข่าวอบจตะลุยข่าวอบจกับเราเนี่ยหลายๆรอบเนี่ยเราก็จะได้ไปเจอกันอีกบ่อยๆเลยนะคะอาจจะยาวไปถึงหลายๆ
กดไลค์กดแชร์นะคะ ใช่ค่ะ
EP เลยนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะแล้วก็ให้กับพี่ๆทีมงาน
กดไลค์กดแชร์ ใช่ค่ะ พี่มรุตด้วยนะคะ
กองช่างอบจอุตรดิตถ์ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมท่าของเรานะคะ
ค่าของเรา
โอเค
รายการ
สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กับรายการ
ตะลุยข่าว
ตะลุยข่าวอบจ.สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ